สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงความหมายของไพ่สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชค หรือแม้กระทั่งการสมัครงานนะคะ โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คุณจะได้ไพ่ The Sun The Wheel of Fortune แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ ถ้าโชคลาภในเรื่องของการเดินทางนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะคะ ราบรื่นนะ จะเป็นไพ่ The World แล้วก็ Ace of Cups นะคะ จะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับการเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะคะ โชคลาภในเรื่องของการทำงานนะคะ จะได้สามถ้วยนะ การได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ การได้รับโอกาสดีๆนะคะ Page of Pentacles แล้วก็หกคทานะ ประสบความสำเร็จในอาชีพธุรกิจการงานที่ทำนะ แล้วก็ความสุขความสมหวังของคนในครอบครัวด้วยนะคะ การกินดีอยู่ดีมีความสุขนะ แล้วก็ไพ่หกเหรียญคือไพ่การได้รับโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ